สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา React Gemini Fourth EP นี้คือมาเสิร์ฟเร็วมาก แล้วก็แอบเห็นว่าฮีแรงขึ้นอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เริ่มเลย
เหรอ
มึง
อุ้ย
ตั้งแต่ react กันอะเราไม่เห็นเจมีไนน์งานแล้ว EP แล้วเราพูดปะ
อืม
ขอต่อ ตอนเนี้ยใจเจมีไนน์ไม่ใช่ของเจมีไนน์ต่อไปแล้ว คือเขาชัดเจนแล้วเขาไม่ค่อยเม็ดแล้ว แล้วเขามาจุ๊บแบบนี้เลยมึง คือด้อมนี้แตกแตกวะ
คือคิดถึงกันมากอ่ะ
เออ
เหรอ
ไหนอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
อุ้ย
คือมันคิดถึงเกินไปหรือว่าไงอาการมันเป็นยังไงคะคุณเจมีไนน์
<laughs> คือแฟนคลับบอกมือเขาสองคนจะเล่นกระดาษคนเดียว <laughs> มันจะมีอะไรน่างง แย่งความรักจากเขาไป แล้วชอบกัดกับพ่อเขานะ เพื่อนมาหา
หืม
คือพิธีกรอ่ะเขาบอกว่าที่ไปหาหรอ แล้วก็ใส่ใช่ไหมแล้วโฟก็ไม่ใช่หรอกเขาไปทำบุญด้วยล่ะเขาเลยแวะไปหา แล้วเจ้าตัวพูดเองว่าเปล่าครับผมไปหาเขา
คือไม่กลัวสาววายคนซึ้งไม่มีแล้วเนี่ย
เอ้ย เจมีไนน์คนซึ้งไม่มีอีกแล้ว
เลิกซึ้งครับ
ต่อไปนี้
2026
ไม่มีอีกแล้ว น่า
เขาอ้างไปทำบุญ ไอ้บ้าเอ็มมาทำตัวอย่างนี้ได้ปะ
<coughs>
ใครเด็กสุดในเรื่อง ใครดีดสุดในเรื่อง เด็กสุดแบบและดีด ดีดสุดดีดสุด เหรอ
เป็นกันหมดเลยป่ะมึง
แรง
เจอกันที่รัสเกเเจอกันที่รัสเก
ที่รักเบบีแล้วมึง
ใครเด็กสุดในเรื่อง
แล้วเขาพูดเองคนเองมึง
ใครดีดสุดในเรื่อง เด็กสุดแบบและดีด
บ้า
ดีดสุดดีดสุด
เก่งนะพี่มาร์คเก่งนะคือไม่เคยพูดที่ไหนนะนี่จะพูดให้ทุกคนฟังแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเล่นพระจันทร์มันไก่นี่แหละ แล้วผมอ่ะเล่นไม่ได้ผมจำได้นะแสงมันจะหมดแล้วพี่อ๊อฟผมก็เสียใจอะไรเงี้ยเพลงนั้นก็เล่นไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เดินไปในตอกซอกซอยหนึ่งแบบที่ไม่มีคนเลยแล้วผมก็เดินไปร้องไห้คนเดียว ร้องไห้แบบเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยทำไมมันยากจังเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่มาร์คก็เดินมาแล้วเห็นพอดีแล้วเขาพูดกับคำหนึ่งประโยคนึงกับผมผมยังจำได้มึงเห็นโลกว่าจักรวาลเนี้ยโลกแม่งแค่เศษเสี้ยวเดียว แล้วโลกเนี้ยเราอ่ะแม่งแค่เศษเสี้ยวของ นิดเดียวเราเป็นแม่งไม่ถึงเศษเล็บฝุ่น ฝุ่นของจักรวาลอ่ะแล้วปัญหาที่มึงเจอวันเนี้ย แม่งคือแบบยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่ในชีวิตมึงทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตมึงแค่นั้นเลย แล้วผมก็เออว่ะก็มันเรื่องแค่นี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ก็แก้ใหม่ได้เก่งนะพี่มาร์คเก่งนะคือไม่เคยพูดที่ไหนนะนี่จะพูดให้ทุกคนฟังแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผม
ฮะ
2024
ไม่ชอบอ่ะ
<laughs> โอ้ย อ๋อรุ่นนี้ลูกทำ อ๋อคนละสี
เขาแซว
อ๋อ อื
อุ้ย
ม
หน้าแดงอันนี้ปะวะ
อุ้ย
หรือเปล่า
อ้า จับมือไปให้จบจบ อุ้ยอุ้ยอ้า
มา ชีเขาสโลว์
อ้า อ้า
ชีเขาสโลว์สโลว์
อ้า
เขาดูคอมเมนต์หน่อยดิ มือบอกโพ
<laughs> หืม จังหวะประสานมือยังไม่เท่ากับจังหวะพี่ลูบนิ้วน้อง
ได้ เพื่อไปหาถึงเชียงใหม่เลยเหรอครับ
นี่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 
เขาก็ไปทำบุญของเขาแหละแล้วก็แวะมาหา
จริงๆคิดว่าจะไปหาอยู่แล้วครับ
<laughs>
มีคนเขินว่ะมึง
ผมขอสมัครเป็นคอหมูย่างได้ไหมครับ
แต่ต้องยิ้มคอหมูย่างให้ดู
นี่หยอดหยอดด้วย
อันนี้ requirement ไม่ต้องมีเรซูเม่อะไรเลยแค่ยิ้มคอหมูย่างให้ดู
เดี๋ยวนี้จิมแรงมาก เพราะอะไรวะ
นั่นดิเกิดอะไรขึ้นกับใจเขาอะ
มันน่าแกล้งดีนะ
โฟร์คือแบบยังไม่ทันตั้งตัว
คือห่างกันนิดเดียวเองเหรอ อะไรมันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นวะ
มันต้องมีแล้วป่ะช่อดอกไม้มันต้องมีหรือเปล่าช่อดอกไม้
แล้วเขาแซวตัวเอง
เอาไหมเอาไหม
ให้ไม่ไปขออะไรไม่
อะไรเลย
เจมส์แกแรงมาก
แล้วมีเพื่อนมาหา
มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อสอนดีวะ
เออมันแปลกๆมากปกติเราจะเห็นของเม็ดอะ
นั่นแหละแล้วก็แวะ
จริงๆคิว
ใครผูกให้ใครก่อน
ปกตินี่ร้อนพระ
ใครผูกให้
แบบฉัน
แอบไม่ชินอะ
ใครก่อน
เออจริงฉันจะไม่สาวสาววายเราต้องร้อนพระแบบอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ไม่เบาสลับกันผูกป่ะสลับกันผูกป่ะพระผูกอ๋อพระผูกอ๋อ แล้วคุณได้ผูกให้พระคืนเปล่า
เออ
ผูกทำไมอ๋อโอเคโอเค ผูกไปครับ
จับฝันสาววายมาพระผูกให้
ใครผูกให้ใครก่อน ใครผูกให้ใครก่อน
ไม่เชื่อ
โอ๊ยแล้วผูก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จนกว่าจะมีภาพประกอบ
นี่คือเมะที่จะจ้องกินเค้กตลอดเวลา <laughs>
เฮ้ย มองสกใกล้ใช่
ดูจ้องจริง
เขาก็ไปทำบุญของเขาแหละแล้วก็แวะมาหาอ๋อ
ไม่จริงๆจริงๆคิดว่าจะไปหาอยู่แล้ว
แตกแตนหลายคลิปแล้ว
อืม หลายมุมหลายองศา
มันน่าแกล้งดีนะ
คือพี่คนถ่ายแบบ
อะไรนะ
แล้วน่ารักไหม
ใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
ต้องมีแล้วก็ช่อดอกไม้มันต้อง
เอาไหม
ให้ไม่ไปขออะไรไม่ขอหรอก
ครับผม อะไร
ครับ ขอสมัครเป็นคอหมูย่างได้ไหมครับ
ไหนต้องยิ้มคอหมูย่างให้ดู
มีด้วยเหรอครับ
อันนี้ requirement ไม่ต้องมีเรซูเม่อะไรเลยแค่ยิ้มคอหมูย่างให้ดู
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมยิ้มเอ็นดู
สะดุดอีกเหรอ
สนุกอีกเหรอ อ๋อ
โอ้ยยังมองเหมือนเดิมเลย
โอ
ก็อยู่ข้างหลังเหมือ้นเดิมด้วย
ย
เอ้าอ๋อไม่อยู่
แล้วจุบไหล่เยอะมากเลยว้ายว้ายมันไม่เปรียบเป็นจุบแก้วมากอะโฟส
หนูเขินอาย
ไลเซอร์
นางใหญ่แรงน้อยเพื่อเธอ
โอ้โหแรงน้อยมาก คือจะปิวจะล้ม
เนียนก็ได้ เนียนก็ได้
เจมีไนน์ตามใจโฟร์ทเก่งที่หนึ่งเลย ยอมตลอดไม่ขัดสักนิด
อืม
อ๋อแค่น่ะ ยกให้เธอไปเลย
เจียงใหม่มันเป็นจะได้เจ้าเจียงใหม่มันหวานขนาดเลยกับเจ้า โอ้เจียงใหม่มันโอ้ยบินไปบินกลับบินไปบินกลับ
อ้าว
อ่ะ
เอ้ามันหวานไหมเชียงใหม่หวาน เชียงใหม่หวาน
คืออะไรวะ
ภาษาเหนือรู้กันปะ
เจียงใหม่มันเป็นจะได้เจ้าเจียงใหม่มันหวานขนาดเลยกับเจ้า โอ้เจียงใหม่มันโอ้ยบินไปบินกลับบินไปบินกลับ เอ้ามันหวานไหมเชียงใหม่หวาน เชียงใหม่หวาน
อยากรู้จัง
เออ น่ารักไหมตัวเล็กนิดเดียว
นี่
<laughs>
ผมไม่ได้มองหน้าคนผมมองคอมเมนต์
อ๋อเหรอ มองหน้าผมนี่มันมองนานๆเดี๋ยวผมจูบล้มเลยนะ
ฮะ
แหม อย่าติดแต่ปากครับ
เฮ้ย อะไรกัน
จูบ
อยู่ดีๆก็พูดถึงโจทำไม
จูบล้มเลยเหรอไหนทำให้ดูหน่อยสิ <laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก แน่จริงก็ทำแซ่
ขอคลิปประกอบ
ฮะ เป็นปกติจริง
ใส่เสื้อเหมือนกันนะมีคนเขินเขินจริงจัง โอ้ยโอ้ยเสื้อคู่เหรอ ว้าย เสื้อคู่อ่ะ เอ้ยแล้วเขินเออเออเออ จะเขินอะไรขนาดนั้นมึง
โฟร์ทอ้อนหรือว่าเราอ้อน ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่ติดอ้อนมากกว่าติดอ้อนมากกว่า
เอ้ย
ติดอ้อนมากกว่า
อ้าว
โฟร์ทอ้อนหรือว่าเรา
ไหนไม่เชื่อขอคลิปประกอบ เราเป็นคนเลยไม่เชื่ออะไรง่ายๆไง
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่ติดอ้อนมากกว่า
หล่อมากเจมีไนน์หล่อมาก
รอจริง
กล้องจับอยู่เจมีไนน์หล่อมากน้องโอ้โห ตอนนี้
ตอนไม่เห็นกล้อง <laughs> กูขอร้องแหละ เขาอาจจะใช้ความหล่อไม่เป็นเท่าไหร่
พี่อยู่นิ่งๆพี่หล่อมาก
งานเกิด งานวันเกิดปีนี้จัดที่ อย่าแซวเรื่องสายตายาวนะอย่าแซวเรื่องสายตายาวได้ปะ
เออ ยังไม่เคยพูดเลยพี่
คือมันยาวอ่ะ งานวันเกิด ที่ทรูไอคอนได้ไหมครับ
<laughs>
งานเกิด
มันคนแก่เลยอะ
งานวันเกิดปีนี้จัดที่
ใครน่ารักที่สุด
โป๊ปะ
ใครน่ารักที่สุด
โอ้น่ารักที่สุดครับ
เอ้ย เอ้ย
ถ้าคุณเป็นแบบนี้โฟร์อะคุณจะเปย์เขาไหม
โอ้โหสุดๆมีเงินเท่าไหร่เอาหมดกระเป๋าไปเลย
เอ้ย
ก็จูงแขนแม่แล้วเขาก็ เออน่ารักดี
ก็คือเราหลงความน่ารักของ
ใช่ก็เลยเดินตามน้องไปดูน้อง
กัด น้องเขายังมีหมาหมีอยู่เยอะ
เยอะ
เยอะมากใช่ยังเป็นน้องโฟร์อยู่อีกนาน
อีกนานนะ อีกนานอีกนาน กว่าจะเท่อีกนาน
อีกนาน
เออ
โอ้วันนี้
กว่าจะเท่ก็อีกนานหน่อย
จริง
ผมมีกิมมิคถอดได้เหมือนกัน
อะไร
นี่
ฮะ
ถอดหัว ถอดหัวแล้วพี่กินได้เลย
โอเค
เอาพี่กินอีก
คือจะว่า
มึงก็ไม่คิดว่าขนาดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่สำคัญซื้อได้ทุกช่องทางของพาสเทลด้วยนะจ๊ะ
ทำอะไร
ได้ไหมพี่
เอ็นดูเขามากเลยป่ะมึง
คุณโทรหาใครคนหนึ่ง นี่ยังไม่วางเลย
พี่มาร์คไม่รู้อะไรซะแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาอุ้ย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 มึงขับมึงหงายท้อง
ใครน่ารักที่สุด
ครับ
อืม คนแบบนี้นี่เอง
กอดจากข้างหลังเลยเหรอ
ฮะ
อ้าย มาเขาไง
มา แมวกัด
กัดคอเลย
แล้วทำไมเจมนิ่งอย่างนั้นวะ
เจมยอม
ยอมให้กัด
ชอบแมวกัด เป็นคนชอบแมว
และพูดเกาหลีด้วย
เกาหลี
มือ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
พูดแบบ
เกาหลี
เขาคาดหวังอะไรอยู่
และพูดเกาหลีด้วย
เกาหลี
เกาหลี
แต่บอลชอบอะไรจริง
เสียดายนะ
อืม
เจมเปอร์
โอ้
อือหือ
คนรออ่ะ
อันนี้ลอยมาเลยล่ะ
ไม่ได้เดินด้านนี้ลอยมา
อืม
โอ้ ฮะ
ก็นี่ไงหมูหั่นมาแล้ว
ขำอะอ๋ออ๋อ
ฮะ
ไปดีๆนะ
ความ spoil อ่ะความ spoil อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความชอบ
วันนี้คืออะไร
หมูหั่น ก็นี่ไงหมูหั่นมาแล้ว
อ่า อ่า
พวกคุณ
อืม
อย่า spoil ลูกจนเกินเหตุ
<laughs>
อ่านคอมเมนต์
และพูดเกาหลีด้วย
เจอกัน
เกาหลี
<laughs>
อันนี้เขามีมะมาด้วยนะครับผม
มะอะไรเหรอ
มะอะไรอันนี้มะอะไร
มะนาว
พิษ
ฮะ
มะนาวหั่นแล้ว
เออ
เย้
เก่งมาก
เออ
นายไม่เก่งเลยนะ
อ่ะแล้วก็ยังไงฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไร ลาอะไร
รามยอน
ไม่ใช่
เส้นอะไร
รามอะไร
รามยอนต้มยำ
เอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเข็มอะไร
เข็มทองเฮ้ย
ผิด
เห็นอะไร
เขาเรียกว่าเห็ดเข็มทองอยู่ข้างในหม้อ
เอ้ย
หม้ออะไรหม้อสีอะไร
มดดำไงดำ
ผิดหม้อสีดำเข้ม
เอ้ยดำเข้มนะไม่ใช่ด
ถือว่าได้เสียงหัวเราะ
โอเค
ถือว่าได้เสียงหัวเราะ
อะไรนะ ได้มาแบบผิดๆนิดๆด้วย
ได้แบบ
ำได้แบบผิด
บินมา อย่างนี้เลย
ไม่ใช่บิราฟู
เป็นมาเลย
เป็นมาปิ้ว อย่ามีลูกกันนะ
<laughs>
ไม่งั้นลูกโตมาเสียแน่นอน
เออลูกโตมาเสียคนพวกมัง
อันนี้ไม่ใช่ความชอบ
วันนี้คืออะไร
หมิ่นนั่นแหละ
หมูหั่น
ผมชอบไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
หมูหันแล้ว
ชอบอะไรครับ
ผมชอบไอ้นี่อะเจมี ชอบเจมีไนน์
จีบคนที่ผมชอบแค่นั้นแหละพี่
ให้เพื่อนจบ
ผมไม่จีบคนอื่นหรอก
อืม
อืม
เฮ้ยเริ่มเป็นเจมีไนน์แล้วตาย
อ่ะ
ตาย
เอ้ย
ผมชอบไอ้นี่
ความพูดออกมาความหมายชอบเจมีไนน์จบ
Seat number not your name please นะครับ only seat number นะครับ แล้วคุณแจมแจมนะฮะ
อุ้ย
คุณฮอลิเดย์
จะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
โอเชียนนะครับ นะรบกวนเปลี่ยนเป็น only seat number นะครับพี่ตัน
วิครั้งที่แล้วเจมีไนน์เหมือนขึ้น top 3
เจมีไนน์จะเล่นด้วยไหมครับวันนี้
จะตีกันลูก
ได้แดงไหม จะใหญ่โหจะต้องใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
อ่ะ ตอนนี้มีใครยังเข้าไม่ได้อีกไหมคะฟังได้ไหมคะ
เดี๋ยว
นะฮะ Only your seat number
อ๋อ คือโฟร์ดักกอดพี่เลโอ แต่เจมอะมานี่จ้ะ
อืมอย่างนี้ก็เลยให้มาอยู่กอดกัน
อ่า อ๋อ ที่มาถูๆบางทีมันไม่ใช่แมวนะ แต่เป็นคนนี
เป็นเจมอื้ ม
อืมอืม
คือบอกบางอ้อมอย่างนี้ปะ
อื ม เออ เจมอ้อนนะเนี่ย เจมขี้อ้อนอ่ะ
อยากเป็นแฟนเลยก็ได้อะอยากเป็นแฟนกับตัวละครตัวไหนไหม ไหนไหม แล้วแต่
เอ้
อยากเป็นแฟนกับกองทัพอ่ะ
ย
รู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่
คือชื่อในเรื่องของเจมปะ
อืม
ดูแลเอาใจใส่ดี
อื
มีความเป็นผู้นำ
ม
แล้วก็
อะไรอีกอะไรอีก
อยู่ด้วยเราสบายใจ
เอ้ย
ตัวละครนี้เหมือนกับเจมีไนน์นะ
เอ้
ตัวละครนี้เหมือนกับเจมีไนน์นะตัวละครนี้เหมือนกับเจมีไนน์นะ
ย
ถ้าคิดว่าเราเป็นแฟนกับกองทัพเนี่ยคบกันได้นานไหม
นานนานนาน
นี่แต่เอามือไปแตะ
แก นานนานนาน
เจม
เพราะเขามี
เฮ้ยจับฉันทำไม
เลย
ฉันทำไม
เขินเขินแกเขินแต่แกก็เตือน
โอเคโอเค นะครับอ่ะ
บาเอ้ย
ถ้า
นะมักจะทำอะไร A เอามือปิดหูทั้งสองข้าง B หัวเราะดังๆ แก้เขิน
เอาละเออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอ่ะคุณรู้แล้วใช่ไหมเวลาเขินปุ๊บเนี่ยเราจะทำท่าแบบไหนอ่ะ
ผมรู้แล้ว
ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างประกอบเฉย
ตัวอย่างเวลาเขินจะปิดหูหรือว่าจะหัวเราะแก้เขิน
โอเค ได้
อ่ะพร้อม
หัวเราะเนาะ
สองสามชูครับ
ๆอุ๊ย
อะไรอ่ะ
หัวเราะแก้เขิน
บี
หัวเราะแก้เขิ
ปีเข้ารอบค่ะ
น
ก็เจ็บก็ทำบ่อยเหมือนกันนะแบบ
อันนั้นโฟนะ
ใช่ไหม เอาโฟนเหรอ
คนสับสนเขาอยู่ด้วยกันเยอะเกิน
อ๋อเหรออุ้ยขอโทษขอโทษ
คุณน่ะจิ้นคุณเลโอบอกให้
ใช่ผมเป็นหนุ่มวายฮะ
<laughs>
โอเคข้อต่อไปนะท่าน
ว่าเราต้องเลี้ยงเมียกับลูกพร้อมกัน
มันมีลูกอยู่สองคนตอนนี้ มันมีลูกอยู่สองคนตอนนี้
เออ
ตอนนี้ลูกสองคน
มันมีลูกอยู่สองคนตอนนี้
พอพอเลี้ยงเมียลูกสอง ดูสิไม
แบบมวลเอยเพลงเอยโอ้โหส่งมาก
ดูสายตา สงสัยจะคบกันแล้วมั้ง
แกล้งน่ารัก
เข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ
คือเสื้อของลูกคุณหนูคือแบบไอ้นี่มากพุงป่อง
อืม
เห็นไหม
ถ้าผมแพ้ผมเศร้าเลย กดดันเลยเนี่ย ไม่อยากรู้จริงอันนี้ขอตอบจริง
เส้นเร็วมาก
อยากรู้ว่าใครมีใครเซ็นเร็วบ้างโฟร์อะโฟร์ก็เซ็นเร็ว
อืม
โฟร์เซ็นเร็ว อ่ะใครเซ็นเร็วสุด
อื มนึกถึงโฟคนแรก
หนูว่าในหัวมีแต่โพส ติดคอ
เรียกหวานใจ
เจอกันที่รักเบเบ้
เจมส์ ที่รัก
Watch and learn เบเบ้
กันเดี๋ยวเราทำงานด้วยกันจ้ะที่รักนี่ ไหน
โอ้เบเบ้
ไหน
เราร้องเก่งไหมครับ
เก่งมากครับที่รักทำดีที่สุดในโลกเลยที่รักเก่งที่สุดในโลกที่รัก
ชัด ชัดเลย
ที่รัก เข้าปากดีนะ
แป๊บนึงนะที่รัก สมมุติ แต่
จบแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือ EP เนี้ยคือมันแอบติดกับ EP ที่แล้วหน่อย โมมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเยอะมาก
รออัปเดต EP หน้าดีกว่า
ใช่ แล้วก็จะพยายามเก็บโมให้เยอะๆเลย แล้วก็แฟนๆที่ส่งมาขอบคุณมากนะคะ ส่งมาได้อีกนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ อ่านทุกเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย